สวัสดีค่ะทุกคนโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนทุกคนรู้กันไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสาวกของซานริโอต้องรู้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่าสถานีที่อยู่ใกล้กับ พิวโรแลนด์นะคะ พิวโรแลนด์ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สถานที่ของซานริโอมารวมตัวกันนะทุกคน สถานีนี้นะคะมีชื่อว่า เค โอ Tama Center Station นะคะ อยู่ใกล้กับพิวโรแลนด์ประมาณเดินไปประมาณ สิบ นาทีนะทุกคน แล้วดู ในสถานีก็จะเป็นแบบว่า ซานริโอหมดเลยนะคะ เห็นตรงชี้บอกทางไหมทางตะวันออกตะวันตกก็ยังเป็นรูปคิตตี้เลยค่ะ วิตรงนี้น่ารัก วิ เนี่ย เดี๋ยวเราก็เดินตามเขาเขาไปนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันแต่ดูจากเส้นทางแล้วก็น่าจะไปทางนี้แหละ ดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ไปกันเถิด ว่า สวรรค์ของคนรักซานริโอนะ ตรงนี้ให้ความรู้สึกเหมือน ยู เอส เจ อยู่นะคะ จะมีขายของเยอะแยะไปหมดเลยทั้งร้านอาหารทั้งร้านเสื้อผ้า ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ตอนเนี้ย เราอยู่แบบ หน้าหนาวใช่ไหม มันก็จะมีงานไฟนะคะ เสียดายอ่ะ เราไม่ได้อยู่จนดึกนะ ตรงนี้น่าจะแบบอลังการน่ารักน่าดู ว่าเห็นไกลๆนั้นไหมคะ ไป เดินกันต่อค่ะ ทุกคนตู้เกมที่อยู่แถวนี้ เราก็สงสัยนะว่าตู้เกมแถวนี้จะมีซานริโอไหม นี่ไงซานริโอเต็มเลยค่ะ เราจะโดนดักทางก่อนเข้าไปข้างในไม่ได้นะ ดูดิไมเมตัวใหญ่มาก อยากได้ ถามว่าใครจะหนีบให้ <laughs> ไป
เสริมตรงนี้นิดนึงคือสำหรับคนที่เข้าไปในพิวโรแลนด์นะคะ
เราต้อง เข้าไปข้างในกันก่อนค่ะ แล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้ของ
สามารถเล่นตู้เกมตรงนี้ได้ฟรีหนึ่งครั้งนะคะ
ไหม
ไปบอกพนักงานแล้วก็โชว์บัตรที่เราซื้อมาได้เลย ทุกคนดูปราสาทสวยอลังการมากเวอร์
นี่ก็คือค่าเข้านะคะ มีสำหรับเด็กและผู้ใหญ่แยกกันนะ แต่ว่าส่วนซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตมันจะถูกลงประมาณ หนึ่งร้อยเยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่ามันราคาเท่าไหร่ และนี่เขาก็กำลังจะตรวจกระเป๋านะว่าเรามีอะไรอยู่ข้างในไหมนะคะ เราเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีงานพิเศษของน้องคิตตี้นะคะ ครบรอบ ห้าสิบ ปี แต่ว่าปีหน้า มันจะมีเป็นพิเศษอีกของไมเมกับคุรุมินะคะ เสียดายอ่ะซนชอบไมเมไง แต่เราก็นั่นแหละ อืมเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ เฮ้ย กูเดทามะดูดิ น่ารักปะ ไข่ขี้เกียจ <laughs> ไปไปหาอะไรกินกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูที่เราจะกินกันทุกคน ไมเมนะคะ ตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะ แกงกะหรี่กับ ราเมงตรงนู้นนะคะ คนค่อนข้างเยอะน่าดูเลยทุกคน ตอนแรกคิดว่าเราจะไม่มีที่นั่งแล้ว จริงๆที่นั่งตรงนี้เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสามสิบเอ้ยไม่ใช่สามพันที่นั่งนะ แต่คนโคตรเยอะข้างบนก็มีอีกนะคะ เรายังไม่ได้ไปดูข้างบนเลยข้างบนน่าจะสวยกว่าข้างล่างนะ ข้างล่างจะเป็นเก้าอี้ธรรมดาธรรมดา แต่ก็นั่นแหละ เราหาที่นั่งได้เราก็นั่งไปก่อนนะคะ ดูดิดูดิ รอลุ้นนะคะ サラダとフライドポテトはい以上ですはい แต่เดนมาแล้วค่ะ แกงกะหรี่สีชมพู My Melody นะคะ แล้วเราก็กินกับสลัดนะทุกคน อันนี้ชีสหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีแฮมด้วยทุกคนดู น่ารักมากเลย มี fried potato นะคะ แต่เดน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 แล้วแต่เดนอีก อันเนี้ยโชคดีมากเลยนะคะ ที่มันไม่ใช่เนื้อ มันคือหมูกับไก่นะ มีอยู่สองเมนูนะที่เป็นแบบหมูกับไก่แล้วนอกนั้นก็จะแบบมีส่วนผสมของเนื้อแล้วเพราะแกงกะหรี่ก็จะมีส่วนผสมของเนื้ออยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแบบดีใจกรี๊ดกร๊าดมากเลยแบบไมเมของฉัน ฉันได้กินแล้ว จะหกไหมนอจะหกไหมนอ แต่เดน ตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าเขาให้ชามจานนี้มาทำไมนะ ไปเยอะจังอะ เธอ เป็นจริงกันจัง เยอะกว่าที่คิดไว้เลยนะคะ เทสลัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่มีหัวใจด้วยน่ารักมาก รู้สึกว่าจะเป็นสลัดปลาทูน่านะคะ แต่เราก็ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะ ไปค่ะ แล้วเราไม่ได้สั่งน้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวชั้นสามหรือชั้นสี่นะ ชั้นสี่อะค่ะ มันจะมีน้ำขายนะ เป็นน้ำของ My Melody ตรงนี้ก็มีน้ำเหมือนกันแต่เป็นของ character character ตัวอื่นนะคะ เราจะไปกินน้ำของ My May กัน เย้ไปกินค่ะ
เมนูที่โซนกินอยู่ก็จะเป็นแกงกะหรี่ แล้วก็จะมีแฮมบากุใช่ไหมคะ เหมือนหมูสับ แล้วก็จะเป็นไข่นกกระทานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆนะ แล้วแต่ตามเทศกาลค่ะถ้าเป็นแบบฉลองครบ
ยิ่ง
ห้าสิบ ปีของคิตตี้อย่างเงี้ย เมนูของคิตตี้คืออลังการงานสร้างสวยฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะ แอบเสียดาย <laughs> ไมเมไมเมสู้เขาเรื่องรสชาตินะทุกคน
ส่วน
อยากจะบอกว่าธรรมดามากนะ ทุกคนแบบว่าฝันสลายปะ <laughs> พูดความจริงทำไมฮึก็คือธรรมดาไม่ได้หวือหวารสชาติก็ เออ ธรรมดา เอาเป็นว่าถ้าเทียบกับราคาก็ อืม ไม่ค่อย work ไม่เข้ากันเท่าไหร่ค่ะ
ตรงนี้ก็คือด้านบนนะคะที่ของร้านอาหารนะทุกคน เมื่อกี้นี้โซนเข้าใจผิดนึกว่าข้างบนมีที่นั่งด้วยแต่เปล่านะคะ ก็เป็นร้านขายของแล้วก็เป็นเครื่องเล่นนะ สามารถเข้าไปดูบ้านของคิตตี้ได้นะคะข้างใน
เห็นคนที่แต่งตัวเยอะๆไหมคะ อ๋อ คนคือซนเอง <laughs> ตรงนี้ก็มีจุดต่อแถวนะคะ ให้เข้าไปถ่ายรูปข้างในได้ด้วย สวยมากเลย มีการแบบเปลี่ยนสีเล่นแสง ดีอะทุกคนแบบเป็นกระจกสะท้อนนะ แต่ด้วยความที่ว่าเรามาคนเดียวไม่มีใครถ่ายรูปให้ เราก็เลยเดินจากไปค่ะก็เป็นตู้ถ่ายรูปเหมือนตู้พุริกุระไหม
และตรงนี้ ตู้ถ่ายรูปนะคะ
ตู้ถ่ายแบบฟุ้งฟิ้ง แล้วก็มีฉากหลังเป็นไมเม
แต่ว่าจะถ่ายดีไหม
แล้วก็แบบ <tsk> โอ้ ก็แค่นั้นเองอะ ไม่เอาดีกว่า ไม่สนใจหรอก
ถ่าย My Melody นะคะ
<laughs> แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเด็กน้อยนะ แต่ว่าเราก็มาเจอกับรถ
รถของ My Melody ค่ะนี่นะคะเรากำลังจะมารอเล่นเครื่องนี้นะทุกคน
เครื่องเล่นหลายอย่างก็คือเหมาะสำหรับเด็กน้อยมากเลยนะ แต่ว่าเราก็แบบ อืม <tsk> อ่ะเราอุตส่าห์เข้ามาแล้วเนาะ
ยืนมาจะเป็นชั่วโมงแล้วนะดูจากสภาพ
เราก็ต้องเล่นสักที แล้วอีกอย่างเราก็ชอบไมเมมากๆนะคะเราก็แบบจัดไปค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์นี้นะคะ
ไม่สน ไม่สนอะไรทั้งนั้น เพราะว่าทุกคนก็อายุพอๆกับเรานั่นแหละที่มาน่ะตอนแรกเราก็คิดนะ
มีบริการถ่ายรูปด้วยนะ
เออ เราก็อายุเลขสามแล้วเนาะ
แต่ดูข้างในกันน่าจะมี
มานั่งเล่นอะไรแบบนี้ ใครจะมองนะแต่ปรากฏว่า
ใช่ที่จะมาเดินคน ของโซนคืออีกยาวไกลมากเลยนะคะ
มีคนก่อนหน้านี้ก็เล่นเหมือนกันค่ะ เป็นพ่อลูกนะ พ่อลูกในวัยที่แบบว่าลูกชายน่าจะอายุสี่สิบอะ คุณพ่อน่าจะเจ็ดสิบอะ ดูทรงแล้วคือแบบค่อนข้างจะมีอายุพอสมควร แล้วก็นั่งรถไมเม เราก็แบบ โอ้ อืม ความสุขเรานี่ก็
แล้วดูหนทางโซน
อะไรที่มีความสุขเราก็ทำไปเนาะ ดีจริงๆน่ารักน่าเอ็นดูมากก็ยืนต่อแถวนะ
ยาวไกลจริงๆค่ะแล้วนี่เรา
เป็นชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงได้อะ เพราะว่าเราไปในช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ วันที่ สามสิบ ธันวาคนเยอะจัดๆรอหรือว่ามีเวลาน้อยเนี่ย
สำหรับคนที่ไม่อยาก
เราสามารถไปซื้อตั๋ว Express ที่ตู้ได้ มันมีตู้อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แล้วไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ซนก็ไม่ได้สังเกตอะ แต่ว่าเออมันก็เร็วจริงนั่นแหละ เขาก็รัดคิวให้เราอะเนาะ ทุกคนก็มาเป็นครอบครัวนะ แล้วก็มากับเพื่อนพี่น้องอะไรแบบนี้ แต่เราไปคนเดียวแบบเหงาๆ ยืนคนเดียวแบบเหงาๆ สองชั่วโมงอะ <laughs> เล่นมือถือแล้วเล่นอีก เล่นแล้วเล่นอีก เงยหน้ามาก็ยังไม่ไปไหนถ้าเรามีเพื่อนอะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ
คือถ้าเรา
เพราะว่าจะมีคนถ่ายรูปให้เราเนาะ แต่เราก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย แบบนี้เรานั่งเล่น My Mate ได้คนเดียว เวลาถ่ายรูปออกมาเราก็จะมีเรากับแค่ My Melody เท่านั้น เนี่ยแหละคือข้อดีของการไปคนเดียวค่ะ <laughs> ข้อดีตรงนี้อย่างเดียวเลยนะ ไปค่ะ ไปทัวร์ข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง ด้วยความที่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ซนเคยมา ซนก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ซนนึกว่าถ่ายรูปแค่ทางเข้าทางเดียวนะ เพราะเขาจะบอกว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้นะ ยิ้มนะ อ่ะ เราก็ยิ้มถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ เราก็หยิบมือถือขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อที่จะถ่ายดูข้างใน เพราะเขาไม่ได้ห้ามนะ เขาให้ถ่ายข้างในได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ถือมือถือถ่ายนะ ไอเราก็งงๆอยู่ว่า เอ้า ทำไมเขาไม่ถือถ่ายกันนะ แต่เราก็ได้รู้ความจริงค่ะ เพราะว่าข้างในอ่ะ เขาถ่ายรูปเราอีกห้ารูปในจะแบ่งเป็นห้าฉากของ
โดยที่ว่าข้างใน
My Melody ตั้งแต่ตอนน้องเกิด ตอนน้องไปเที่ยวไปอยู่กับผองเพื่อนตอนน้องเศร้า
ทุกฉากเนี่ย
จะมีการถ่ายรูปไว้หมดเลย ซึ่งซนไม่รู้เนี่ยฉากเนี้ย ซนถ่ายรูปออกมาปุ๊บติดภาพที่เป็นซนถือกล้องมือถืออยู่ <chuckles> ซนก็แบบเออนิ่ง อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมทุกคนถึงไม่จับมือถือ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บซนพอเห็นกล้องปั๊บหยิบเอามือถือลงปุ๊บ ยิ้มค่ะ ชูสองนิ้วอย่างรวดเร็วที่มือถือซนแบบฟึบฟับฟึบฟับอย่างรวดเร็วนะ
ก็อาจจะเห็นฉาก
นั่นแหละหลบกล้องเพื่อที่จะถ่ายรูป เนี่ยก็ถ่ายรูป แล้วรูปทั้งหมดที่ได้นะคะ เราจะได้มา หก รูปด้วยกันค่ะ แต่ว่าเราจะต้องเสียเงินนะทุกคน เราจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน เยนเพื่อได้ภาพมา สาม ใบ ถ้าเราอยากได้ทั้งหมด หก ใบ เราก็ต้อง สองพัน เยนนะคะ ซึ่งเราสามารถแต่งภาพได้ด้วยนะ แล้วเราก็จะได้ภาพเป็นแบบว่าปริ้นออกมาเลยอะ สาม ใบ แต่ว่าเป็น สาม ใบที่เหมือนแบบอยู่ในใบเดียวอะ แล้วก็เราจะได้ไฟล์ภาพ สาม ใบนั้นที่เราเลือกนะคะ แบบที่ยังไม่ได้ตอนแต่งภาพอะนะ ฉากนี้เป็นฉากที่ซนชอบมากเลย เพราะอยู่กับผองเพื่อน แล้วก็เป็นฉากสุดท้ายนะคะ ตอนจะออกมา เสร็จแล้วเราก็เอาโค้ดนะคะ คิว อาร์ code เนี่ยมาสแกน แล้วเขาก็นั่นแหละให้เราแต่งภาพ มีเวลากำหนดด้วยนะ เราก็กลัวจะแต่งไม่ทัน เอาจริงๆก็คิดว่าถ้าเราแต่งไม่ทันเราก็น่าจะสแกนใหม่ได้ละมั้ง
อันนี้นะคะเราสามารถเอาอันนี้มาแต่งภาพได้เองนะทุกคน
แต่ว่าซนไม่ได้ลองทำนะ แล้วซนได้มา หก ภาพก็จริง แต่ว่ามันมีภาพหนึ่งที่ติดมือถือนะ ซนก็แบบสะเทือนใจอยู่นิดๆหน่อยๆ <chuckles> เราก็ปล่อยมันไปไม่เอา แล้วเราก็เลือกแค่ สาม ภาพที่เราชอบมากที่สุดเนาะ แต่ละฉากก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ มีฉากนอนด้วย ฉากห้องนอนอย่างเงี้ย มีฉากเศร้าร้องไห้ ซึ่งซนไม่เอานะคะ เอาแบบฉากที่สดใสตกปลา แสงอะบางจุดมันก็สว่างจ้าเกินไปเนาะ แต่โชคดีที่เราก็สามารถแบบได้ไฟล์ภาพมาเต็มๆอะ ไฟล์จริงของมัน แล้วเราเอามาปรับแสงเอาเองได้นะคะคิดอยู่ว่าใครจะเอารูปอะ
ทีแรกเราก็คิด
ไม่เอาหรอก เราก็แค่เข้าไปสวยๆก็พอ ป้าแบบถ่ายวิดีโอตัวเอง
หลังจากที่แต่งอย่างรวดเร็วนะทุกคนจริงๆมันน่าจะ
แต่ว่าเราก็ไม่นึกไงว่ามันจะมีแบบถ่ายรูปได้เยอะขนาดนี้อะ แล้วมันก็แต่งภาพให้เราด้วยน่ารักมากเลยนะคะ
มีเวลาให้เราได้มากกว่านี้เนาะ เสียดาย
สุดท้ายซนก็เปย์ค่ะ
แต่งเร็วมาก
เอ้า เราเป็นสาวก My Melody เราก็ต้องเปย์สิคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่โชว์แสดงนะคะ ของเรา Sanrio Character นะคะ นี่ก็คนที่มารอนะ มันก็จะมีเวลานะว่า ตรงนี้กี่โมง ตรงนี้กี่โมง มีอะไรจัดนะคะ อันนี้จบไปแล้วเนาะ เฮ้ย ตรงนี้น่ารักอะทุกคน เดี๋ยวให้ดู น่ารักอะ
สำหรับคนที่ไม่ได้มานั่งรอแล้วก็ไม่มีที่ดูนะคะ
เราอยู่ไหน เราถ่ายตรงไหนก่อน
เราก็สามารถเปย์เงินได้ณตอนนั้นเลยนะ เราก็หาที่มันจะมีเขียนไว้อยู่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปนั่งตรงนี้คุณจะต้องเสียเงิน คือทุกสิ่งทุกอย่างจบได้ด้วยการเปย์เงินเพิ่มนะคะ เสียดายที่รอบนี้ซนไม่ได้ดูนะ เพราะว่าเออเราก็อยากตะลอนทัวร์ตะเวนให้มันทั่วเนาะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ตรงนี้มีให้นั่งเรือด้วยนะคะ ภาพที่ได้ก็จะน่ารักแบบนี้นะทุกคน ตรงไหนที่ว่างก็จะมี character มานั่งรอนะคะ แต่รอสองชั่วโมง เล่นอยู่สิบนาทีนะทุกคน เราก็เลยตัดใจดีกว่านะคะ เพราะว่า เมื่อยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารชั้นสี่ เมนูอาหารก็จะแตกต่างจากชั้นหนึ่งที่โซนกิน My Melody ไปนะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเครปแล้วก็ชาไข่มุกขายด้วยนะ ฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากๆเลยล่ะ
ตรงนี้ก็จะแบ่งโซนนะคะ แบ่งความน่ารักของแต่ละ character กันไปนะคะ ว่าหิวน้ำมากๆเลย เดี๋ยวหาซื้อน้ำกินก่อนนะคะ
คิดๆไปว่าไปดื่มน้ำ My Melody ดีกว่า
ว้าสวยจัง
แต่สุดท้ายแล้วซนก็ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าคนต่อแถวยาวมากเลยค่ะ แล้วร้านน้ำที่ซนอยากซื้อเนี่ยก็เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารนะคะ มีประดับต้อนรับปีใหม่ด้วยอลังการมากเวอร์ สวยงามน่ารักมากๆ เสร็จแล้วเราก็จะลงไปชั้นสาม ไปซื้อของฝากแล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ของฝากของเราเองค่ะ เดี๋ยวเราซื้อนี่แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแหละ เย้ แล้วเราก็เพิ่งสังเกตว่าเคาน์เตอร์นี้เป็นเคาน์เตอร์ไมเมด้วยทุกคน น่ารักสุดๆไปเลย
เดินออกมาถึงสถานีแล้วค่ะ ตรงสถานีอย่างที่บอกเนาะมีขายน้ำขายอาหารแบบ ครบครันมากค่ะ มีคงฉาดด้วยนะ แล้วก็ดื่มให้ดูเป็นตัวอย่าง <laughs> ให้ดูบนเพดานคือน่ารักมากเลยน้องๆเนี่ย ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซนด้วยนะ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ค่ะ แล้วสมมุติถ้าเกิดว่ามีโฆษณาขึ้นมาเนี่ยฝากดูจนจบหน่อยนะ เพราะว่าซนจะได้รายได้จากการทำคลิปนี้เพื่อเอาไปสานต่อคลิปต่อไปให้ทุกคนได้มาดูกัน และดูในสถานีนะคะ ก็จะมีน้องๆ Sanrio เต็มไปหมดเลยค่ะ
น่ารัก
ขนาดนี้อยากจะสิงสถิตอยู่ที่นี่ไปเลยนะ แบบอยากอยู่ใกล้ๆอ่ะ แล้วจะมาเที่ยวให้มันแบบ สิบยี่สิบ ครั้งต่อปีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูพื้นพื้นก็น่ารัก เอาล่ะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเที่ยวก็มาเลย แนะนำค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาแต่เนะ บาย